เดือนธันวาคนที่จะโชคดีมากๆและโชคดีปังปุริเย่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 นะคะในเรื่องของการเอาทุกอย่างเลยการเงินการงานความรักโอ้แบบดีมหาดีดีมหารวยเฮงมหาเฮงนะคะ คุณรู้ไหมว่าราศีอะไร คือแบบเอาเป็นว่าฉุดไม่อยู่เลยนะเดือนธันวา ถ้าสมมุติว่าไม่เคยเสี่ยงโชคให้คอยสังเกตนะเวลาคุณเก็บเงินได้บาทนึงอ่ะให้คุณดีใจเหมือนคุณได้เงินเป็นแสนเป็นล้านเลยนะ นั่นเขาเรียกว่าสัญญาณจากจักรวาลจะพาคุณอ่ะพุ่งเข้าใจนะหรือสามีให้เงิน100หรือว่าถูกหวย5 บาท10 บาทหรืออะไรก็ตามให้คุณกระโดดโลดเต้นเหมือนคุณอ่ะ เพราะอะไรมันเป็นการเชื่อมต่อค่ะนะคะราศีนั้นก็คือราศีกุมค่ะใครเกิดราศีกุมกรี๊ดกับคนชาวราศีกุมนะคะใครราศีกุมจำไว้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรเล็กๆน้อยๆเก็บเงินได้ใครให้เงินหรือว่าอะไรให้คุณเฉลิมฉลองทันที เพราะคุณรู้ไหมว่า ราศีกุมนะคะทุกคนราศีกุมนะคะคือราศีที่จะพุ่งทะยานแต่ อย่างที่บอกเฉลิมฉลองให้เป็น เก็บเงินได้บาทหนึ่ง บาทเดียวอุ้ยเขาบอกว่าเก็บเงินได้บาทหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเสียเงิน100ไม่เก็บ แม่เจ้าแล้วห้ามบอกว่าไม่แม่น นะคะแล้วห้ามบอกว่าไม่แม่น อะไรที่บอกเราไม่ทำอย่าบอกว่าไม่แม่นนะคะ อะไรที่บอกเราทำแม่นแน่นอนนะคะ ให้เฉลิมฉลองพวกราศีกุมใครราศีกุมเฉลิมฉลองอย่างเดียวใครได้ดีคุณกรี๊ดด้วยเหมือนคุณได้ใครถูกหวยใครขายของดีให้คุณไปเฉลิมฉลองไปกรี๊ดไปสนั่นหวั่นไหวกับเขาเพราะคนราศีกุมนะคะทุกคนโชคดีที่สุดในเดือนธันวาจะมีการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกเฉลิมฉลองโอเคไหมคะ